งานวิจัยที่ขาสองข้างยืนอยู่ในชุมชน Community Based Research ไม่ใช่แค่ขาข้างเดียวนะฮะขาต้องสองข้างเนาะ ผมลองยกตัวอย่างก็คือกรณีของการพัฒนาผ้าทอพื้นเมืองย้อมสีธรรมชาติ กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองห้าอำเภอนาน้อยเนี่ยนะครับเราได้ ร้านผ้าน่านบุรีเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ ซึ่งหุ้นส่วนธุรกิจนี้เนี่ยนะครับประกันยอดขาย ประกันยอดขายนะ ทำ QC แล้วก็บอกเทรนด์ของสินค้าล่วงหน้าด้วยนะครับผมว่าตรงจุดนี้เนี่ยเรามีครบนะครับ ส่วนที่ CBR ต้องบวกอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ท่านรองดร.พิมลพันธ์ยังไม่ได้บวกนี่ผมบวกให้เลยว่าปัจจัยของความสำเร็จในการที่ชุมชนจะลุกขึ้นมายืนได้เต็มสองเท้าเนี่ยมี2ปัจจัยคือวิทยาลัยชุมชนจะต้องเป็นโค้ชอย่างต่อเนื่อง อีกเรื่องหนึ่งก็คือกลุ่มต้องมีความโปร่งใสเวลาเงินเข้าแล้วเข้าที่หนึ่งคนแต่รู้ทุกคน นะครับแล้วก็จะต้องมีการกระจายผลตอบแทนให้อย่างเหมาะสม ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมเสนอ ดร.พิมลพันธ์เนี่ยนะครับซึ่งดูแลทีมงาน KM ด้วยลองถอด กรณีของการเติบโตอย่างยั่งยืนของกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองห้ากับการสร้าง partnership หุ้นส่วนธุรกิจเนี่ยเป็นการถอดบทเรียนจากการความรู้เลย นะครับซึ่งอาจจะใช้วิธีสัมภาษณ์นะครับใช้วิธีคุยกันอะไรแบบนี้ โดยตัวหนังสือไม่ต้องเยอะแต่ใช้วิธีถ่ายคลิปนะครับแล้วก็คุยตัดไปตัดมาไปดูจริงแล้วก็เอายอดขายจริง ยอดขายจริงของกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองห้าในปี 2565 ไม่น้อยกว่า 600,000 บาท ไม่น้อยกว่า 600,000 บาท และ ก็จะมีความมั่นคงแบบนี้ไปอย่างต่อเนื่อง นะครับนี่ไงครับซึ่งผมคิดว่า มันไม่ใช่เหตุที่เป็นเหตุบังเอิญหรือแค่ชั่วข้ามคืนเนาะอันนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่า เราเขาเรียกว่ามีบุพกรรมทำดีด้วยกันเนี่ยนะครับก็เลย คำว่า partnership ที่ร้านผ้าน่านบุรีได้ ลงแรงลงใจกับกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองห้าเนี่ยมากกว่าที่เอกชนทำงานกับหน่วยงานรัฐเยอะเพราะว่ามันมีความผูกพันกันซึ่ง เขาจะต้องบิ้วกันนานหลายปีนะครับเป็นความซื่อสัตย์ความจริงใจต่อกันก็เลยเสนอแล้ว บทความหรือว่าลักษณะของการถอดบทเรียนแบบนี้ ให้ไปวางไว้ใน Facebook ของวิทยาลัยชุมชนเลย เพราะว่าเราไม่ได้อวดเนาะคือมันเป็นเพราะว่าต่างคนต่างปรารถนาดีและรักษาสัจจะรักษาสัญญาที่ทำไว้ต่อกันซึ่ง เป็น หัวใจของธุรกิจหัวใจธุรกิจมี3เรื่องคุณภาพของสินค้าความไว้วางใจกันและความตรงต่อเวลา ใช่ไหมครับมีแค่3เรื่องนะครับอันนี้ก็ผมถือว่าน่าจะเป็นการสรุป สิ่งที่เรางอกจากการประชุมคณะอนุกรรมการวิชาการทุกครั้งมันจะต้องมีเรื่องที่งอกและเรื่องที่งอกก็ดีๆทั้งนั้นนะครับผมขออนุญาตที่จะใส่เรื่องนี้ไว้ใน YouTube และทำลิงก์เอาไว้ให้พวกเราได้กลับเข้าไปดูครับ